five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop แอดเลย แอท Mission To The Moon
สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เราอยู่กับเพราะแบบนี้ลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำหนังสือจากวีเลิร์นนะฮะ บทนี้ว่าด้วยการพิจารณาเรื่องของข้อมูลเขาบอกว่าจริงๆการบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยจะทำให้เรารู้ได้ว่าทำไมลูกค้าถึงไม่กลับมาซื้อซ้ำนะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลแบบที่เขาใช้คิดกันละกัน ก็ดู period แบบนี้นะฮะคิดว่าเราเป็นร้านอาหารแล้วกันนะร้านอาหาร ทำไมลูกค้าถึงไม่กลับมาซื้อครั้งที่สองแล้วทำยังไงจะลูกค้ากลับมาซื้อจนกลายเป็นลูกค้าประจำนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเอาข้อมูลที่เป็น fact ก่อนนะฮะ ร้านที่เป็นลักษณะร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยนะครับถ้าหากว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำครั้งที่สองภายในสามเดือนเนี่ย ลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นลูกค้าประจำ นะฮะ มากกว่าลูกค้าที่ไม่กลับมาซื้อซ้ำภายในสามเดือนเนี่ยถึงเจ็ดเท่าด้วยกันเพราะฉะนั้นการกลับมาซื้อครั้งที่สองเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ critical มากกับการเพิ่มยอดขายนะครับพูดง่ายคือว่า ทำยังไงให้ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำครั้งที่สองภายในสามเดือนมันมีเหตุผลอธิบายอยู่นะครับว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอย่างไรก็ดีช่วงสามเดือนเนี่ยมันเป็นเพียงตุ๊กตาเนาะถ้าเกิดว่าคุณเอ่อเป็นร้านอาหารแบบแพงๆแบบโอ้โห fine dining สุดๆเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะต้องเป็นหกเดือนหรือปีหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณเป็นร้านอาหารที่ราคาถูกๆอยู่ใกล้ๆบ้านลูกค้าเลยเนี่ย เวลาจะเป็นหนึ่งเดือนแทนนะฮะ สิ่งหนึ่งที่บทนี้เขาพยายามจะบอกคือว่าจริงๆเนี่ย การที่ลูกค้าไม่ได้กลับมาซื้อซ้ำเนี่ยบางทีไม่ใช่เพราะว่าคุณทำอาหารไม่อร่อยหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ สาเหตุหลัก สาเหตุหลักเลยแล้วกันที่เขาเคยเก็บข้อมูลมา คือลืมลูกค้าลืมลูกค้าลืมคุณไปแล้วว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการ remind การ remind คืออะไรเช่นส่งอีเมลหาลูกค้า แต่ไม่ใช่แค่ส่งครั้งเดียวนะครับในสามเดือนเนี่ยถ้าเป็นอีเมลนะฮะอาจต้องส่งถึงสามครั้งแต่ต้องมีศิลปะด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าสมองเราเนี่ยมีกลไกที่เรียกว่ากฎเลขสามอยู่ นั่นก็คือสมองมนุษย์มักลืมเรื่องต่างๆในระยะเวลาที่ผ่านเป็นเลขสามนะฮะ หรือเราลืมเรื่องต่างๆเมื่อผ่านไปสามวันสามสัปดาห์และสามเดือนนั่นเองนะครับอาจารย์ของผู้เขียนเนี่ยบอกว่าอย่าลืมเอาหนังสือเอาเอาเรื่องที่เรียนเนี่ยนะฮะผู้เขียนเรียนจิตวิทยาเอาเรื่องที่เรียนเนี่ยไปทบทวนภายในแปดสิบชั่วโมงนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยสมองเราจะลืมเนื้อหาไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแปดสิบชั่วโมงแปดสิบชั่วโมงก็คือสามวันนั่นเอง นะครับ ช่วงต่อไปคือสามสัปดาห์นะครับอาจารย์โคซิโกะยูจินักวิชาการด้านการบริหารธุรกิจชื่อดังได้กล่าวไว้ในหนังสือของอาจารย์นะครับบอกว่าหากไม่มีการกลับมานึกถึงภายในยี่สิบเอ็ดสัปดาห์หรือสามวันมนุษย์จะย้ายข้อมูลชุดนั้นไปเก็บไว้ในส่วนที่ดึงออกมาใช้งานได้ยากมาก ช่วงที่อาจจะถือได้ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายก็คือสามเดือนให้หลังนะฮะเพราะว่ากันว่าถ้าไม่ได้รับข้อมูลใหม่แล้วไม่มีการนึกถึงในสามเดือนเนี่ย นึกไม่ออกละคราวนี้นะครับ พูดง่ายๆคือว่าหากไม่มีอะไรมากระตุ้นให้นึกถึงภายในสามเดือนเนี่ยลูกค้าที่เคยเข้ามาครั้งเดียวก็แทบไม่มีทางจำร้านคุณได้เมื่อจำไม่ได้ นะฮะ เมื่อจำไม่ได้เขาก็ไม่กลับมาซื้อ ความเข้าใจผิดอันใหญ่หลวงอย่างหนึ่งของเจ้าของร้านก็คือว่าถ้าเรามีอาหารหรือบริการหรือสินค้าดีๆลูกค้าจะนึกถึงเราเองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้โดดเด่นมากซะจนแบบโอ้โหเตะตาเตะลิ้นกันจริงๆเนี่ยสามวันพวกเขาก็ลืมแล้ว นะครับอ่ะเขาบอกให้ลองทดสอบนี้ก็ได้นึกถึงร้านอาหารจีนแล้วกันนะครับร้านอาหารจีนนะฮะ เอาเป็นร้านที่คุณเคยกินมาก่อนก็ได้นะครับอืม นึกว่าเราเคยกินร้านอาหารจีนเนี่ยมากี่ร้านผู้เขียนบอกว่าลองนึกภายในหนึ่งนาทีเนี่ยเขียนมาเลยนึกออกได้กี่ร้านนะฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเคยกินอาหารจีนมาเยอะมากนะครับ แต่นึกไม่ออกถึงยี่สิบล้านภายในหนึ่งนาที นะฮะสิบล้านบางทีก็ยังไม่ค่อยออกเลยนะฮะคนส่วนใหญ่จะนึกออกแค่ สามถึงห้า ร้านเท่านั้นเองทั้งที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยเคยกินร้านอาหารจีนมาเกิน สิบยี่สิบ ล้านนะอันนี้ที่เขาไปเทสมานะครับ ร้านที่นึกออกก็ไม่ใช่ร้านที่อร่อยที่สุดด้วยนะนะฮะ เอ่อบางทีไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นร้านที่อาจจะคุ้นเคยหรือว่าผ่านบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สาเหตุที่นึกร้านเหล่านั้นไม่ออกคือลืม นะฮะลืม ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะฮะผู้เขียนจึงบอกว่ารสชาติกับบริการอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดเออใช้คำนี้ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือทำยังไงให้ลูกค้าจำได้นะครับ คือเวลาลูกค้าจะไปกินร้านร้านเนี่ยนะฮะลูกค้าอ่ะสมมติเราอ่ะเราจะไปกินอาหารเนี่ยเราก็จะนึก เอ๊ะเย็นนี้กินอะไรดีนะฮะเราจะไม่ได้นึกตอนแรกว่าเย็นนี้จะกินอาหารจีนร้านไหนดีเราจะนึกว่าเย็นนี้กินอะไรดีก่อนเสร็จแล้วคำตอบจะกลายเป็นอาหารจีนอาหารจีนและอาหารจีนร้านไหนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะนึกถึงได้เนี่ยมันจึงค่อนข้างน้อย นะฮะพอนึกออก เราถึงไปร้านนั้นดังนั้น การที่ทำให้คนไม่ลืมเนี่ยจึงเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการพยายามปรับปรุงคุณภาพสินค้าบริการหรือบรรยากาศในร้านนั้นบางทีไม่ได้ให้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ นะฮะเพราะฉะนั้น มาโฟกัสพลังงานเพิ่มหรือว่า อาจจะเอาพลังงานโฟกัสตรงจุดนี้เยอะนิดนึงก็คือว่าทำยังไงให้กฎสามอันสามวันสามสัปดาห์และสามเดือน เข้าไปอยู่ในใจลูกค้าคุณนะคือคุณต้องไปทำยังไงให้ลูกค้าไม่ลืมคุณให้ได้ส่งอีเมลเป็นเพียงหนึ่งในวิธีการหนึ่งเท่านั้นนะฮะ เอออันนี้ก็น่าสนใจดีนะผมไม่ได้นึกถึงมุมนี้มานานละแต่เคยมีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเออจริงๆเนี่ยร้านอาหารที่คนไปกินเยอะไม่ใช่ร้านที่อร่อยที่สุดแต่ว่าเป็นอะไรที่คนรู้สึกว่าเออเขานึกได้พอดีตอนนั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition.